ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ และเจอกันแบบนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตานั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้มีการสุ่มจับฉลากนะคะ คนที่เป็นผู้โชคดีที่มาคอมเมนต์แล้วจะได้หนังสือจากทางช่อง Money Hero ค่ะสำหรับข่าวหุ้นในครั้งนี้นะคะ เป็นการรวม 4 หุ้น Intrend ไม่ว่าจะเป็นเปิดประเทศ iPhone13 ถ่านหินแล้วก็สินเชื่อ จะมีตัวไหนเป้าราคาแนวรับแนวต้านเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้กันค่ะ สำหรับข่าวนี้นะคะจะเป็นการชวนมาดูนะคะ 4 หุ้นที่เรียกว่า Intrend ในตอนนี้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นธีมของการเปิดประเทศ iPhone13 ถ่านหินแล้วก็สินเชื่อ จะเป็นหุ้นตัวไหนเรามาดูไปพร้อมกันเลยค่ะโดยตัวแรกนะคะมองเป็น AOT ค่ะ เนื่องจากว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของการปิดประเทศไปตั้งแต่ปี 63 ตอนโควิดใช่ไหมคะ แต่ฐานะทางการเงินของเขาเนี่ยมันแข็งแกร่งสามารถฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ ปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นนะคะซื้อขายในราคาที่เรียกได้ว่ามันเป็นส่วนลดต่ำกว่า 20% จากระดับก่อนหน้าของช่วงที่มีโควิดระบาดนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาจะอยู่ที่ประมาณ 75-80 บาทเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นหุ้นที่น่าสนใจรวมถึงเขาทยอยมีรายได้เข้ามาจากเรื่องของการเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตสมุยเกาะต่างๆในแถบของทางภาคใต้ รวมถึงกทมเองที่จะเตรียมเป็นแซนด์บ็อกซ์ถัดไปเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับหุ้นตัวนี้ในข่าวนี้นะคะเขาให้แนวรับไว้ที่ 62.5 ถึง 62.75 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 64 64.25 นะคะ โดยให้ TP ไว้ที่ 70 บาท แนะนำให้ซื้อค่ะสำหรับหุ้นตัวนี้จากเหตุผลดังกล่าวนี้นั่นเองนะคะ ตัวถัดมาค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นกระแสร้อนแรงอย่างมากนะคะ ในส่วนของถ่านหินนั่นก็คือบ้านปูค่ะ มีลุ้นนะคะว่าจะเป็นไซเคิลใหม่ด้วย โดยตัวบ้านปูเนี่ยเขามีได้ประโยชน์ต่อเนื่องจากในเรื่องของราคาถ่านหิน ราคาก๊าซธรรมชาติ Henry Hub ที่ปรับตัวขึ้นเด่น แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอยู่ราว 228 ดอลลาร์ต่อตันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยมันจะหนุนกำไรในช่วงของไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4 ของปี 64 นี้ รวมถึงบ้านปูเองเนี่ยเขามีกระบวนการจองซื้อแล้วก็ชำระหุ้นสามัญเพิ่มทุนของเขาเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยทำให้บ้านปูเนี่ยนำเงินไปลงทุนขยายธุรกิจ โดยล่าสุดเขาได้เข้าซื้อโรงไฟฟ้าธรรมชาติ Temple ขนาด 168 เมกะวัตต์ที่สหรัฐอเมริกานะคะ โดยหุ้นตัวนี้เขาแนะนำให้ซื้อ TP เนี่ยมองเป็น cycle ใหม่เลยนั่นก็คือช่วง 16-18 บาทนะคะ ถ้ามองโดยภาพรวมเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นพื้นฐานดีอีกตัวหนึ่งก็สามารถถือยาวได้ ตัวถัดมานะคะคือ MTC ค่ะ ตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าเป้าสินเชื่อเนี่ยทั้งปีมันโต 30% ยังเชื่อว่าสามารถทำกำไรได้นะคะ หลังเดือน 8 ของปี 64 ไปเนี่ยอาจจะโตถึง 26% year on year โดยรวมมองว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวในช่วงของครึ่งปีหลังจากนอกจากนี้นะคะ ทาง MTC เนี่ยเขามีสาขามากที่สุด แล้วก็มีการเน้นกระจายไปในระดับตำบลอีกด้วย มันก็เลยหนุนสินเชื่อให้โตตามเป้า รวมถึงนะคะเขาตั้งเป้าเพิ่มเป็นอีก 7,000 สาขาในอีก 3 ปีข้างหน้า นอกจากนี้ผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 ของปี 64 เนี่ยลุ้นว่ายังจะดีต่อเนื่องตามสินเชื่อที่โตขึ้นหรือไม่ และตัว MTC เองนะคะ ถือเป็นหุ้น Growth Stock ค่ะ ที่มีความสามารถในการทำกำไรสูงสุดในกลุ่มจำนำทะเบียน โดยเขาให้แนวรับนะคะอยู่ที่ 60 60.5 แนวต้านอยู่ที่ 61.5 ถึง 62 บาท ซึ่งนะคะตัว TP เนี่ยให้ไว้ที่ 75.50 บาทค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะคือ Synnex ค่ะ ในส่วนของ Synnex เองเนี่ยกำไรช่วงครึ่งปีแรกของปี 64 มีการเติบโต 33% year on year จากยอดขายโต 6% Margin สูงขึ้น ดอกเบี้ยรายจ่ายลดลงนะคะ รวมถึง iPhone13 เองเนี่ยมันจะหนุนการเติบโตในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ เนื่องจากว่าตัว iPhone นะคะ มีสัดส่วนถึง 30% ของยอดขายมือถือของบริษัท จึงสามารถหนุนกำไรปีนี้ให้เติบโตได้ 20% และอีก 18% ในปีหน้า นอกจากนี้เอง Synnex นะคะเขายังร่วมลงทุนใน Swapmart ที่เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขาย IT มือ 2 ออนไลน์เจ้าแรก โดยเป็นตัวกลางนะคะในการลดภาระต้นทุน แล้วก็ในเรื่องของปัญหาสต็อกคงค้างเนี่ยก็จะหมดไป ในส่วนนี้เองมันก็จะช่วยหนุนการเติบโตของ Synnex ในระยะกลางระยะยาวได้ค่ะ ซึ่งแนวรับของตัวนี้นะคะอยู่ที่ 24 24.2 นะคะ โดยแนวต้านอยู่ที่ 24.9 ถึง 25 TP เนี่ยเขาให้ไว้ที่ 29 บาทค่ะ และส่วนนี้เองนะคะก็เป็นทั้ง 4 หุ้น Intrend นะคะในส่วนของเทรนเปิดประเทศ iPhone13 ถ่านหินสินเชื่อนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบหุ้นพื้นฐานดีนะคะ มี story นะคะ story ออกมาดูดีนะคะ รวมถึงตามเทรนไปด้วยเนี่ยเรียกได้ว่า 4 หุ้นนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่าน และใครมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะมีการจับฉลากหนังสือของทางช่อง Money Hero นะคะ พิมพ์สีทั้งเล่มเลย ยิ่งคอมเมนต์ยิ่งมีสิทธิ์ได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง อ่านบัญชี donate ด้านล่างคลิปนี้ได้หากต้องการสนับสนุนทางช่องเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ www.efinancethai.com นะคะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะและสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะเสียงนี้แบบนี้นะคะเน้นย้ำกันอีกทีนะคะชูก้าปณิตานะคะเดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ